โอเค มาดูกันว่าผมเปลี่ยนให้เจนนี่เนี่ยกลายเป็นนิชิกาวะได้ยังไงนะ อ่ะ เดี๋ยวอย่างแรกเลย เปิด skill อะ skill อ้าว เฮ้ย ของผมอยู่ไหนวะ อ่า skill แรกของผมคือโจ๊กเกอร์เวลสามมันจะสุ่ม อ่า stat กระโดด แล้วก็พลังบุกตั้งแต่ ยี่สิบแปด ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า พลังกระโดดก็จะเจ็ดขึ้นนะ เจ็ดขึ้น แต่จะไม่เกินร้อย เอ้ย แต่จะไม่เกิน ยี่สิบสอง โห ไม่เกินร้อย ก็เวอร์ไป อ่ะ อันนี้เป็นของโจ๊กเกอร์เวลสามนะที่ผมมี อันนี้บังเอิญล้วนๆเลย ต่อไปเป็นนิชิกาวะนะฮะ ตอนแรกเนี่ยจะบวกพลังกระโดด สิบห้า อัพเวลสองจะสิบหก ถ้าจะตบเกิน สี่จุดสอง เมตร อ่า เวลหนึ่งก็คือติด สิบห้ารอบมั้ง เวลสองก็คือ ยี่สิบห้ารอบ ก็คือถ้า สี่จุดสอง เมตรเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นลูกตบสายฟ้านิชิกาวะได้ อันนี้ผมเอามาป้องกันเฉยๆไม่มีอะไรมาก อันนี้ผมเอามาเพิ่มส่วนสูง เพิ่มเป็น สี่สิบห้า เซนแล้ว โถ่เอ้ยเดี๋ยว เพิ่มสูงสุดได้ เจ็ดสิบ เซนเลยนะ ปาจัด อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นดู แต่ว่าเราต้องเก็บ stat กระโดดเจนนี่ก่อน ไอ้อันนี้ผมยังไม่ได้รับเลย <coughs> อืม อันนี้แล้วกัน เอามาเพิ่มพลังตั้งรับกับความเร็วเฉยผมไม่น่ากดซ้ายหรอก <coughs> ก็ อ่ะหยิบเจนนี่มา ตัวเซตก็ต้องเป็นซาร่านะ ไหนว่าไหนว่า เอ้ยไม่ จริงๆอ่ะซาร่าก็เอาได้นะ แต่ว่าเอลิโอ มันจะเสริมพลังตบมุมลึกได้กว่า เจนนี่ก็ตบมุมลึกได้ดี อ่ะ combo อีกอันหนึ่งก็อีกตัวนึงที่ผมชอบ จริงๆทุกคนจะเอายามาเดระไปนะ แต่ว่าถ้าจะบวก stat เพิ่มก็ต้องเอาฮันเอฮาริไป จะได้บวก มันก็จัดเข้าตัวจริงหมดเลยนี่นะ อ่ะ นี่ไง คือถ้ามันเกิน สี่จุดสอง เมตร มันจะกลายเป็นสายฟ้านะ กลายเป็นนิชิกาวะ เห็นปะ เออ เนี่ยก็เหมือนเรามีนิชิกาวะแบบปั้นเอง เราคือ ไอ ดี ผมอะมันไม่มีนิชิกาวะไงคุณ เออ ผมก็เลยต้อง สี่จุด สี่จุดห้าศูนย์ โห โดดโคตรสูงอะ เกือบห้าเมตรแล้วเนี่ย โอ้โห โดดยังสูงนะครับผม มันโดดประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ไม่ โอ้ย โดดเร็วไป อุ้ยแรกๆเลย สี่จุดห้าแปด อันนี้เอาเลย สี่จุดหกหนึ่ง อืม สี่สี่สี่ได้ เซตไปหน้าเน็ตเรากดดันเลยได้อยู่แล้ว ไอ้นี่ มันบวกสแตทตอนตบมุมลึกได้เหมือนกัน แล้ว เออ อือ สี่จุดหกหก เอาเฮ้ย ฮาริทำอะไร ร้อยหกเจ็ด ร้อยสี่จุดแปดสี่ เกือบ เกือบห้าเมตรนะ เกือบห้าเมตร จะมีใครให้สูงกว่านี้ไหมเนี่ย เยอะ อยู่ อืม ยัด อืม เอ๊ะ เดี๋ยว ผมก็เพิ่งนึกได้ว่า ซังฮยอนมันก็บัฟได้ใช่ไหม แต่ว่าแคลร์ เดี๋ยวผมลอง จบแรลลี่แคลร์เรื่อยๆ เออ ก็ค่อยมาดูอีกทีว่า แรลลี่ของ แคลร์นะ อุ้ย บวกยี่สิบสองเลยเหรอ แต่มาบวกตาแรกอะ เศร้านะ ติดด้วยครับ <laughs> ยิ้มอย่างโหด โอ้โห แรกเลย โอเค แคลร์จะได้ใช้ skill ใหม่มา เฮ้ย perfect ด้วย โอ้โห ตอนนี้ช้าๆ ได้พาเล่นงาน โดดเร็วไปนิด นี่เสิร์ฟแล้วก็โยนไปใช่ โอ้ยร้อย แล้วก็โดด อุ้ย โดดสูงแค่ไหนเนี่ย ไม่ได้สูงขึ้นมาก แต่ไม่เป็นไร มา ขออีกรอบ อืมอืมโอเค ไม่เป็นไร อืม ตบไป